เสียดอีหยัง
นี่นี่นี่สิแตก
มันสิแตกเด้อน่ะ
โอ้ย ไปเฮ็ดยังไง
เอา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 มันสิแตก
มันจะว่าเอวไปซื้อด้วยน่ะ
บ่พาไปซื้ออีกเด้มันสิแตกไหม
นี่กันนะ
เอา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 
ดูนะ
เอาเอาปูตีคักๆเอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิแตก มาด่าแน่แตกแล้ว แตกซ้ำอ่า
ได้แล้ว
เอา น้องมาดาทำอะไร
เอาจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดให้ดี
เอามาตรวจใส่ไฟอีกแล้ว เอาเอามาล้างถ้วยเลย
ล่างน้ำ
มาล้างถ้วยเลยอย่าเฝ้าไปมาล้างถ้วยก่อน มาส่งน้องมาดาที่โรงเรียน
เอ B
ลากไปลากไปลากกระเป๋าไป
C D D F
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ เอาเอาเอา เอาเอาน้องมาดาแอบมาเล่นน้ำอีกแล้วเหรอ
บัวเอาน้ำให้เต็มอ่างนะพ่อ
โอ้ย
เอาเต้น้ำเห็นไหม
เปิดน้ำทีมอีกแล้วปู
เอ้ยบัว
น้องมาดาเล่นน้ำอีกแล้ว
เออพ่อเอาน้ำเต็มอ่างให้นะ เอาเต้อ่างให้แน่
ปูดาคักคัก บอบอ ปูสีดา เอาเอาจะเสียจะ
เล่นเลย
เอาคือเสียไปส่งไก่แท้ ไปไปถอดรองเท้าไว้ มาส่งน้องมาดา มาดา บ๊ายบายเร็วๆ ทำไอติมให้พ่อกินไอไอติมอะไรไอติมน้ำน้ำโคกเตะ เอาเสียเลย เอามีหอดบักกอก มีหอดน้ำโคกบักกอกไว้ให้น้องมาดา
อืม
ทำไอติมให้พ่อกิน
หอยน้ำแข็ง
เอา
เยอะๆจั
ปาดแต่แซ่บแท้วะ
ง
ขนม ขนมเยอะแยะ แซ่บบ่ ยั่วๆจ้า อ่ะกินเลย ปาด
ลำตัง
เป็นตาแซ่บ ขึ้นรถเลย จะไปส่งน้องมาดาที่โรงเรียน
พ่อ
อหย่าง
อยากบายบายแมวตัวใหญ่แม่พา
เอามันกัดบ่
บอ
บ่กัดบ่
บอกัด มันอยากเฮว
กลับดีๆขับรถก่อน ไปส่งน้องมาดาก่อน ไปส่งน้องมาดาที่โรงเรียน ถึงแล้วถึงแล้วเอาคือคือบ่มีหมู่คือบ่มีไผ
เอา นั่นไงมูอ่ะที่จุดแค่
มีไป เอาไป
พูดแต่
มาส่งน้องมาดาที่โรงเรียนบ๊ายบายเลยเหรอ ลากดีๆมันถือกี่ดินนะ มาดา มาดา พอกลับก่อนเด้อ อาบน้ำเลย อาบน้ำเลย โอ้ย น้องมาดาลอยไปเล่นน้ำอีกแล้ว ไปตากฝนด้วย ให้ปู่อาบน้ำให้เลย กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่แซ่บบ่
บ่อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง
เรียบ
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
ไปเห็น
เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งอิหยัง กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่แซ่บบ่
บ่อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง
เรียบ
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
ไปเห็น